สวัสดีครับ ผมชื่อปลัดไพโรจน์ไกรเสนเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเมื่อ ครั้งที่ผ่านปีที่ผ่านมาผมได้มีปัญหาเรื่อง การชำระค่าหุ้นสหกรณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับพอดีมีคณะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ โดยมีท่านปลัดพิพัฒน์ ได้เป็นประธานได้รับเลือกตั้งเป็นประธานสหกรณ์กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับ ก็ได้ มีการแก้ไขปัญหา หลายเรื่องของสหกรณ์หนึ่งในนั้นก็คือการที่สมาชิกบางท่านบางส่วนนะครับไม่ได้ชำระหุ้นต่อเนื่อง จนให้เป็นปัจจุบัน คณะกรรมการเลยมี แนวนโยบายที่จะแก้ไขปัญหาสหกรณ์ให้ลุล่วงไปด้วยดี จึงได้ดำเนินการ ให้ สมาชิกสหกรณ์นะครับซึ่งเป็น สมาชิกสหกรณ์กรมส่งเสริมเนี่ย ได้ที่ค้างชำระค่าหุ้นได้ให้ออกจากเป็นการเป็นสมาชิกก่อน ซึ่งผมได้ให้ออกได้รับให้ออกจากเป็นสมาชิกเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีผม ผมผมมีค่าหุ้นที่ค้างชำระจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ผมก็เลย ได้โทรไปปรึกษา กับท่าน ประธานสหกรณ์คือท่านปลัดพิพัฒน์นะว่า ผมเนี่ยจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไง เพราะว่าผมก็ชำระมาตลอดแต่ขาดเป็นบางช่วงเฉยๆเพราะมันติดโควิดอะไรบ้างนะครับ ท่านประธานสหกรณ์ก็เลยบอกว่าให้ผมทำเรื่อง นัดผมไปที่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์นัดผมไปที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่น ซึ่งคณะกรรมการสหกรณ์จะได้ประชุมที่นั่น ผมก็เลยได้ไปยื่นเรื่อง ไปตามนัดที่ท่านประธานนัด ท่านประธานก็ได้ออกมาพบผมนะครับ แล้วก็ให้น้องกฤตนัยไปแดนเนี่ยเป็นคนรับเรื่องผมและอธิบาย ให้ผมเข้าใจถึงระเบียบต่างๆในการที่จะดำเนินการต่อไปนะครับ ซึ่งน้องดนัยไปแดนเป็นเจ้าที่ที่รับเรื่องผมทำหน้าที่ในนามสหกรณ์กรมส่งเสริมเนี่ย ทำหน้าที่ได้ดีมากและมีมนุษยสัมพันธ์เป็นอย่างดีนะครับ ตลอดจนต้อนรับขับสู้และทีมงานที่อยู่หน้าห้องนั้นที่รับเรื่องผมไว้ก็ทุกคนก็น่ารักนะครับ จนผม ดำเนินการยื่นเรื่องราวแล้วก็ ผ่านมาจนถึงบัดนี้นะครับ สมาสมาชิกผมก็คือเลขที่สมาชิกของกรมสหกรณ์ผมก็คือ ศูนย์ สอง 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 เจ็ด ศูนย์ นะครับ ก็ได้ณบัดนี้ณวันนี้วันที่ วันที่ สิบเก้า นะครับ เมษายนซึ่งผมอัดคลิปเนี่ย ผมก็ได้ จะได้กลับเข้าเป็น สมาชิกสหกรณ์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมเป็นสมาชิกมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ ผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผมก็ขอขอบคุณท่านปลัดพิพัฒน์นะครับ ท่านประธานสหกรณ์ออมทรัพย์กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และน้องกิตนัยไปแดงซึ่งดำเนินการช่วยเหลือผมจน ประสบความสำเร็จในการกลับเข้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ดังเดิมต่อไป ผมขอกราบขอบคุณกรรมการท่านประธานกรรมการท่านกรรมการสหกรณ์ท่านน้องกิตนัยไปแดนเป็นอย่างมากครับที่ช่วยผมได้เป็นสมาชิกดังเดิมขอบคุณมากครับ